วันนี้ผมจะมาทำเรื่อง สิบแปด บวกนะครับ
ทำเรื่อง สิบแปดบวก
เออไม่ใช่ไม่ใช่ผมพูดผิดทุกคน ผมจะมาทำชุด สิบแปด บวก
ทำชุด สิบแปดบวก
โอเคฮะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำชุด สิบแปด บวกให้น้องใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน <laughs> ซึ่งก็น้องๆไม่ต้องคิดไกลนะครับ มันคือชุด สิบแปด บวกฟังไม่ผิดเลยครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รับชมคลิปเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับ ทำทุกอย่างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ต้องคิดมากนะครับ กราบสบายดีทุกคนกราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับข่อยเออต้องพูดภาษาไทยครับ วันนี้พบกับผมช่องจันดี พี่เลี้ยงสุดแสนหื่น
พี่เลี้ยงสุดแสนหื่น
เออไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนผมพูดผิด ผมคือพี่เลี้ยงสุดแสนดี <laughs> ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มานานนานแล้วเออคือแบบนานมากๆเออมันก็แค่สองสามเดือนนั่นแหละ วันนี้ผมก็ได้กลับมาเป็นพี่เลี้ยงสุดแสนดี <laughs> ซึ่งเราไม่ได้ทำคลิปเกมนี้มานานนานแล้วเนาะเออมันก็สองเดือนนั่นแหละ มันหรือเปล่าวะจำไม่ได้แล้วเออรู้สึกว่านานแล้วเออดูดิทักทายกันดูหน่อย อ่าวันนี้ผมจะมาทำเรื่อง สิบแปด บวกนะครับ
ทำเรื่อง สิบแปดบวก
เออไม่ใช่ไม่ใช่ผมพูดผิดทุกคน ผมจะมาทำชุด สิบแปด บวกเออ
ทำชุด สิบแปดบวกเออ
เออไม่ต้องคิดไกลนะไม่ต้องคิดไปถึงดาวพลูโตอะไรทั้งสิ้นนะฟังดีๆนะชุด สิบแปด บวกให้ทุกคนคิด ไม่ต้องคิดไปถึงดาวพลูโตนะชุดจะ ชุด สิบแปด บวกมันเป็นชุดยังไงเออทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแล้วว่ามันเป็นชุดยังไงเนอะชุด สิบแปด บวกมันก็น่าจะเป็นแบบประมาณ โอเคนะเออซึ่งการทำชุดนี่ก็คือแบบมันทำได้แค่เออในเวอร์ชัน พี ซี นะเวอร์ชันมือถือผมก็ไม่รู้ยังไม่เคยทำอืมยังไม่เคยลองไม่เคยทำไม่รู้ว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับแต่อันนี้คือเวอร์ชัน พี ซี นะแต่ว่าสำหรับใครที่แบบขี้เกียจทำชุดแล้วก็ไปโหลดมาได้นะอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการโหลดเนาะมันง่ายๆเลยก่อนอื่นเราก็เข้า Google นี่แหละพิมพ์ไปว่า Viva Project ชื่อเกมนี่แหละแล้วก็จะมี ในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยตรงนี้เว็บไซต์ของเขา อ่า แล้วก็รอมันดาวน์โหลด แล้วก็ไปที่เออ skin หลอกอะไรเนี่ย เนี่ยเห็นปะชุดก็จะเยอะเลยเห็นไหม เห็นไหมอันนี้ก็จะมีชุดให้โหลดเยอะแยะเอาสมมุติว่าผมจะโหลดให้ดูนะ เอาเป็นว่าผมเอาชุดเอ่อชุดตัวนี้แล้วกันเนาะชุดที่มีหนังสือนี้แล้วกันนะ แล้วก็ทำการคลิกเข้าไปเลย แล้วก็หาที่วางไฟล์นะครับ คือเราวางไฟล์ไว้ตรงไหนก็ได้ แต่เราต้องจำนะ เอาเป็นว่าผมวางไว้ไดรฟ์ C ไว้ที่เกม แล้วก็ไว้ที่ตัวเกมเลยแล้วกัน เออผมไปวางไว้ที่ตัวเกมเลยแล้วกันนะ อ่าอ่าเดี๋ยวทุกคนยังไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวผมจะทำช้าๆให้ดู เข้าไปในเกมที่เวอร์ชันที่เราเล่นนะครับ เวอร์ชันที่เราจะลงเข้าไป แล้วก็เข้าไปที่แอปนี่แหละเออ แล้วก็ตรงนี้โอเคนะครับ เอ้ยไม่ใช่ตอนนี้เป็นตัวละครนี่ไงชุด โอเคนะชุดก็ตรงนี้แล้วก็เซฟ โอเคนะ มันก็จะทำการดาวน์โหลดเรียบร้อย แค่นี้แหละ โอเคนะ อ่า ก่อนอื่นเราก็ต้องรีเกมก่อนนะครับ ว่ามันจะได้หรือไม่ ทุกคนเซฟไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วก็ค่อยมาย้ายทีหลังก็ได้นะ แต่ว่าผมจะเซฟเข้าไปในตัวเกมเลย มันจะง่ายสบายกว่าเยอะ ถ้าใครดูไม่ทันก็กลับไปดูอีกนะ เห็นไหมตอนนี้น้องก็ยังไม่ใส่ชุดอะไรนะ เออ เป็นชุดต้นฉบับของเกม เราจะมาหาชุดเมื่อกี้ที่มีหรือไม่ อืม ชุดเมื่อกี้ เห็นไหม เข้ามาแล้วเรียบร้อย เห็นไหมตรงนี้ แล้วก็กดเลย เนี่ย แค่นี้ เห็นไหม ทักทายคุณดูอีกที ได้แล้วครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นชุดเมดที่ผมทำเอง โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ผมทำนะครับ อืม ผมทำแค่ชุดเดียวเนี่ยแหละ ผมขี้เกียจทำเนาะ อืม ก็อาจจะเป็นชุดเมดเนาะ อะไร อะไร <laughs> จะจับลูกเป็ดนะครับ อืม ก็วันนี้ผมจะมาทำชุดให้น้องนะครับ เออ เป็นชุด สิบแปด บวกนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ชุด สิบแปด บวก <laughs> ฟังไม่ผิดนะครับ ไม่ต้องคิดไปไกลนะครับ ฟังง่ายๆ พูดง่ายๆ ชุด สิบแปด บวกนะครับ หลังจากที่เราทำชุด สิบแปด บวกแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น อืม ทุกคนก็ เออ ก็เนื่องจากผมเป็นพี่เลี้ยงสุดแสนดีแล้ว เออ ผมก็รู้แหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ <laughs> ไม่ต้องคิดไกล ผมก็แค่ action ให้มันแบบ <laughs> ให้มันดูแบบขำๆนะครับ เออ วิธีทำชุดก็คือ โอเคนะ วันนี้ผมจะมาทำชุดว่ายน้ำแล้วกันนะทุกคนอ่ะ โอเค เดี๋ยวทุกคนไม่เข้าใจนะครับ อ่ะ ให้เริ่มใหม่ มาคลิกตรงที่ชุด ทำไมคลิกไม่กินอีกละ มาคลิกตรงที่ชุด โอเค แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เชฟเฟเฟเออ พอดีว่าผมเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษ น้องๆก็ไม่ต้องตกใจ <laughs> ให้คลิก เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เนี่ย ให้ทุกคนดูนะครับ อืม ว่ามันมีอะไรอะ ขนาดของชุดก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ พิกเซล คูณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ พิกเซล นะครับ เออ ให้เอาเท่านี้ แล้วเราก็ไปเปิดโปรแกรม Adobe Photoshop โอเค โอเคนะหลังๆ <laughs> อีโมจิช่องตัวเองเต็มเลย โอเคนะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่า เออเอาเป็นพิกเซล ก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ใช่ไหม ให้เราเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ มันจะได้ตรงกับตัวเกม โอเคนะ แล้วก็ทำการ เออ อะไรอะเอ้ย ผมไม่รู้เขาเรียกยังไง จากนั้น อืม ผมจำไม่ได้อะแต่ละชุดมันจะวางตำแหน่งต่างกันนะอ่ะเดี๋ยวผมจะวางมั่วๆให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ผมลองเอารูปมาวาง เพื่อจะได้รู้ตำแหน่งไว้ว่ามันมันคือตำแหน่งไหนโอเคนะ จากนั้นเราก็ทำการเซฟ save house เซฟตัวใหม่ขึ้นมา เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ อืม ที่เราจำได้เนาะ เอาเป็นว่าผมจะไปวางไว้ตรงที่รูปแล้วกัน อ่า จากนั้นก็เซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี เท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้ แล้วก็เซฟชื่อ แล้วแต่ทุกคนเลยผมจะใช้ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วพอ โอเคนะครับ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นกลับมาที่เกมนะครับ แล้วให้คลิกที่ชุด แล้วก็ให้ไปเปิดที่เราเซฟไว้ที่เมื่อกี้ก็คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะถ้าผมจำไม่ผิดเด้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค อ่า จากนั้นก็จะเป็นลายเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมทุกคน <laughs> เราไปลองดูชุดดู เราไปลองชุดดู อ่า นี่ก็คือชุดที่ผมเพิ่งทำนะครับ ทุกคนดูดิ โอเคนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นชุด เอ่อ ชุดอะไรเนี่ย <laughs> ซึ่งก็ไม่เห็นนะครับ เออ เห็นแต่อะไรไม่รู้นะครับ ตรงนี้นะครับ อืม ก็ผมพอจะกะตำแหน่งได้แล้วนะครับ ว่าคือตรงไหนคือตรงกลางชุดนะครับ โอเค เราดูจากชุดน้องเลย อ่า โอเค แล้วก็ไปกะตำแหน่งดูนะครับ จากคอไรเดน อันนี้ก็คือตำแหน่งกลางชุดนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดู บริเวณนี้ก็คือบริเวณที่หน้าอกนะครับ อืม ถ้าให้ใส่ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นตัวละครประมาณนี้แบบ เราใส่หัวประมาณนี้ ล่างประมาณนี้ ส่วนข้างนี้ก็จะเป็นข้างด้านหลังประมาณนี้มั้ง ทุกคนก็ลองไปงงๆเอาแล้วกันว่ามันคือตรงไหนจุดไหนนะครับ อันนี้คือผมทดสอบให้ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นล่างนะครับ อาจจะให้มันดีแล้วเราต้องแบบ ต้องขยับหัวไรเดนลงมา โอเค ไว้ประมาณนี้แล้วก็ให้มันเล็กลงนิดนึง โอเค ไว้หัวให้มันตรงกับตำแหน่งที่เราล่างไว้นะครับ เออ ลองดู ลองดู โอเค ตอนนี้ผมปิดไป จะลองดูอีกที เซฟไปเหมือนเดิมเป็นไฟล์ พี เอ็น จี เซฟทับตัวเดิมเลย โอเคนะ เอามาดูอีกที ไอ้ทำไมมันคลิกยากจัง เหมือนเดิมนะครับ คลิกที่ชุดแล้วก็ย้ายรูปที่เราต้องการไปใส่ อ๋อ อยู่ไหนแล้ว อยู่ตรงนี้ เรียบร้อยงานนี้ตรงแล้วฮะงานนี้ ทักทายมันดูหน่อยเดี๋ยวคนดูคนดูชุดโอ้มันก็ยังไม่ตรงนะมันยังเหลือนิดนึงเออมันก็เกือบเกือบจะตรงแล้ว ก็ทุกคนก็ไปงมเอานะครับอืมก็ประมาณนี้เนาะวันนี้ผมก็มาสอนทำเออแต่ว่าผมว่าผมจะทำอย่างที่ต้นคลิปที่ผมบอกเนาะก็คือ ชุดสิบแปดบวกนะครับอืมทุกคนก็ ไม่ต้องคิดไกลแล้วชุดสิบแปดบวกทุกคนก็น่าจะรู้ดีแล้วครับว่าสิบแปดบวกมันคืออะไร ฟังไม่ผิดนะครับชุดสิบแปดบวกนะครับอืมก็ผมจะมาทำชุดสิบ ผมจะมาทำชุดสิบแปดบวกนะครับเออพอดีว่าผมเป็นพี่เลี้ยงสุดแสนดีครับทุกคน <laughs> ได้เวลาทำชุดสิบแปดบวก <laughs> ผมจะทำให้ทุกคนดูเลยครับว่าชุดสิบแปดบวกมันเป็นยังไง โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำชุดสิบแปดบวกให้น้องใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน <laughs> ซึ่งก็น้องๆไม่ต้องคิดไกลนะครับมันคือชุดสิบแปดบวกฟังไม่ผิดเลยครับ และแล้วผมก็ได้ทำชุดสิบแปดบวกให้เธอเรียบร้อยแล้วครับ ผมบอกทุกคนแล้วว่าอย่าอย่าคิดไปถึงดาวพลูโตอะไรทั้งสิ้นให้คิดตื้นๆผมว่าผมจะทำชุดสิบแปดบวกก็นี่ไงชุดสิบแปดบวก เออทุกคนคิดไปถึงไหนเนี่ยผมก็บอกตรงๆว่าผมจะทำชุดสิบแปดบวกก็นี่ไงชุดสิบแปดบวก ผมทำให้แล้วชุดสิบแปดบวกเห็นไหม เฮ้ยน้องอะไรน้องจะหยิบน้องจะหยิบลูกกระเป็ดอ่าฮัลโหลชุดสิบแปดบวกเรียบร้อยอ่า ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับหลังจากที่พวกเราทำชุดแล้วมันก็จะมีไอคอนพิเศษขึ้นมานั่นก็คือ <laughs> ทุกคนไม่ต้องคิดไกลนะเออมันก็คือเออเราต้องหันไปดูบนเตียงนิดนึงเออมันจะมีไอคอนพิเศษขึ้นมานะเออทุกคนไม่เชื่อทุกคนก็ลองไปดูนะครับเออหลังจากที่เราเราทำชุดให้เธอแล้วมันจะมีไอคอนขึ้นมาพิเศษ ไอคอนนี้พิเศษมากๆนะครับเออเรียกเธอมาตรงนี้หน่อย เออบนเตียงนี่แหละเออ ทุกคนไม่ต้องคิดไกลนะไอคอนไอคอนพิเศษที่ผมว่านั่นก็คือกด อี เอส ซี แล้วก็ กด save แล้วก็ออกแค่นี้ครับ โอเคนะครับทุกคนไม่ต้องคิดไปถึงดาวพลูโตอะไรทั้งสิ้นนะครับคลิปนี้ก็ขอจบกันเท่านี้แค่มาสอนทำชุดนะครับเออมันไม่มีปุ่มลับปุ่มพิเศษอะไรหรอกอันนี้ผมก็แค่พูดให้ทุกคนคิดไปถึงดาวพลูโตเออไม่ใช่ดิพูดให้ทุกคนไม่ต้องคิดไปถึงดาวพลูโต เนื่องจากผมเป็นพี่เลี้ยงสุดแสนดีนะผมก็ต้องเป็นคนดีผมไม่เป็นหรอกไอ้ไอ้ที่คนแบบที่ทุกคนคิดอะผมคนดีนะโอเคนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหลังจากนี้ผมก็จะได้สนุกต่อ <laughs>
ปัง